แล้วนี่คือฟุตบอลราพลท่าอยู่ครับครั้งที่2
กลับมาอีกครั้งกับศึกประชันแข้ง ในรายการท่าอยู่ครับครั้งที่ 3
หรือว่าฝั่งหนึ่งฝั่งไหนออกนำแล้วเกมจะเปิดแลกกันมากกว่านี้ว่ากันอย่างนั้น
ชิงเงินรางวัลรวม 100,000 บาท
ว่าอย่าตัดสินใจเองเด็ดขาดถ้าไม่มีสุนกหวีดจากผู้ตัดสิน
เริ่มแข่งขันวันที่ 11-13 พฤษภาคม 2566
นี่คือเกมนัดชิงแล้วลูกนี้โอ้โหเฉียวออกไปครับจังหวะสุดท้ายผู้ตัดสินชี้ให้
แล้วพบกัน เดินสายไลฟ์สด